สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของไทยพบศึกหนักข้าศึกโจมตีรอบด้านนะคะ ปัญหาโควิดและแรงงานต่างด้าว ชี้ความล้มเหลวของรัฐบาลหรือไม่นะคะ จากกรณีที่เราพบว่า มีผู้ป่วยโควิดจำนวนมากนะคะที่จังหวัดสมุทรสาคร มีมากถึง 548 คนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนงานจากเมียนมานะตรงนี้เนี่ยจะ ลองคิดดูนะคะว่านายกตู่เนี่ยมักจะชอบพูดว่าม็อบทำให้โควิดระบาดม็อบทำให้โควิดระบาดแต่จริงๆแล้ว ดิฉันไม่แน่ใจว่าไอ้พวกที่มันติดโควิดอยู่ที่สมุทรสาครจำนวน 548 คนนี้มันไปม็อบมาหรือเปล่านะคะหรือการจัดคอนเสิร์ต Big Mountain นั้น นะคะที่โคราชเนี่ยนะเขาใหญ่เนี่ย ไอ้คนพวกนี้548 คนเนี่ย ไปคอนเสิร์ตมาหรือเปล่า นะคะทำไมจึงติดเชื้อ นะคะแต่ถ้าเราดูให้ดีก็คือ คนพวกนี้เป็นคนงานเมียนมานะคะ ซึ่งเข้ามาติดเชื้อแล้วก็ทำให้คนไทยซึ่งเป็นเจ้าของกิจการหรือคนงานอื่นๆติดเชื้อไปด้วยนะคะตอนแรกก็ยังมีข่าวออกมาว่าไม่ล็อกดาวน์หรอกนะคะสมุทรสาครเนี่ยนะคะดูหมอแกโฆษณาดูหมอโฆษกก็แล้วกันนะยังยิ้มแป้นอยู่เลยแสดงว่าสถานการณ์548คนนี้คงไม่ เดือดร้อนอะไรมากนักนะคะเพราะว่าหมอแกก็ยังยิ้มได้นะ แล้วทำให้เราต้องสูญเสียทรัพยากรสูญเสีย เงินงบประมาณในการมา ตรวจดูตรวจสอบล้างทำความสะอาดนะคะ ปิดตลาด นะตรงนี้เนี่ยอยากจะทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องการตกของใคร มันเป็นเรื่องความละเลยของใครบ้าง นะคะ จะบอกว่าเป็นความละเลยของกระทรวงสาธารณสุขก็คงจะใช่อันที่หนึ่งนะคะจะบอกว่าเป็นความละเลยของกรมแรงงานที่อนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานก็คงจะใช่เหมือนกันนะคะ เป็นความละเลยของ เจ้าหน้าที่ตรวจตราในจุดเข้าออกระหว่างไทยกับชาติพวกนี้นะคะรอบด้านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมียนมามาเลหรือว่ากัมพูชาหรือว่าลาวก็ได้เหมือนกันนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือมันเป็นเรื่อง ของรัฐบาลใช่ไหม เพราะคนพวกนี้อยู่ในอาณัติของรัฐบาล ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้เราต้องมาเสียเวลาทำให้คนต้องมาเสียเวลาแล้วเราก็ต้องเสียเงินไปอีกกับการมาตรวจเนี่ยนะคะเพราะว่าถามว่าการตรวจพวกนี้ ใครเป็นคนจ่ายเงิน นะตรวจเมียนมาที่มาเข้า ทำงานเนี่ยมีใครจ่ายเงินบ้างนะคะเราต้องสูญเสียงบประมาณไปสำหรับคนต่างชาติอย่างนั้นใช่ไหมนะคะคนที่ทำกิจการในเรื่องของ กิจการทั้งหลายที่จ้างคนต่างชาติไม่จ้างคนไทยเนี่ย ก็คือ ได้ออกไหมเงินตรงจุดของการตรวจพวกนี้ได้ออกค่าใช้จ่ายไหมก็ไม่ใช่ นะคะเพราะว่ารัฐจำเป็นต้องให้บริการฟรีเนื่องจากกลัวว่าคนอื่นจะติดเชื้อโรคเข้าไปด้วย นะ ดังนั้น เราเสียเงิน นะคะเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจ เหตุเพราะว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูกไม่ควรในหลายๆกรณี มีอะไรบ้างที่เราจะต้องมาพิจารณากันนะคะดิฉันก็จะเล่าให้ฟังว่าในเรื่องของ ไทม์ไลน์นะเราไม่ต้องไปพูดถึงไทม์ไลน์ของคนติดเชื้อหรอกแต่เรามาพูดดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นในสังคมของเรานั่นก็คือตั้งแต่วันที่23มีนาคมเอาปีนี้นะคะ2563เนี่ยเขาบอกว่าคนงานเมียนมาจำนวนมากทะลักเข้าไทยที่แม่สอดเห็นไหมคะ จำนวนคนเมียนมาจำนวนมากทะลักเข้าไทยที่แม่สอด ไทยทำอะไรไหม รับนะคะรับเข้ามาวันที่20ก็มีคนเมียนมาเนี่ยกลับมาจากสงขลาแล้วก็ติดเชื้อโควิด คืออะไร20มิถุนายนนะคะ ไปคนเมียนมาแต่ไปสงขลากลับมาแล้วติดเชื้อก็ยังเป็นเมียนมาอยู่เห็นไหมคะอันนี้คือไปตรงชายแดนทางใต้นะคะ วันที่23มิถุนายน2563ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเผยสถิติการจับกุมคนต่างชาติหลบหนีเข้ามาในเมืองมีทั้งเมียนมากัมพูชาลาวอินเดียเกาหลีใต้ไทยด้วยนะคะและอื่นๆรวมทั้งสิ้น 12,223 คนในส่วนของเมียนมาเนี่ยพบมากที่ด่านแม่ละมาดและด่านพบพระแล้วก็กัมพูชาเนี่ยพบมากที่ด่านอำเภอโคกสูงแปลว่าอะไรคะ คนพวกนี้ลักลอบเข้าเมือง เมื่อลักลอบเข้าเมืองก็คือไม่ได้ตรวจคัดกรองโควิดแต่อย่างใดนะคะ นี่คือปัญหานะคะก็คือเมื่อเข้ามาแล้วนะเอาเชื้อมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนที่จะแพร่กระจายไปนะตอนนี้พอมาถูก จุดสกัดนี้เป็นยังไงคะ ถูกจับ ถามว่าในระหว่างที่เข้าเมืองมานี้เนี่ยก็ต้องมีการข้องแวะกันเพราะฉะนั้นเชื้อมันก็ไปกันใหญ่นะคะในวันที่7ตุลาคม 2563 หน่วยเฉพาะกิจกรมการทหารราบที่ 5 ตรึงกำลังเข้มแนวชายแดนไทยและมาเลเซียสกัดแรงงานต่างด้าวหลบเข้าไทยหลังพบมาเลเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุถึง 400 คนต่อวัน แปลว่าอะไร แปลว่า พอ มาเลเซียติดเชื้อเยอะก็ กลับเข้ามาในประเทศไทยเอาเชื้อเข้ามาด้วยนะฮะส่วนหนึ่ง นะเพราะว่าอะไรกลัวที่จะอยู่ในมาเลเซียนะคะ11 ตุลาคมอนุทินยังยันอีกนะคะว่าสาธารณสุขคุมโรคนี้ได้เร็วหลังพบว่า2เมียนมาติดโควิดที่แม่สอด แปลว่าอะไรคุยอีกแล้ว นะคะเข้ามาตั้งเยอะแต่แล้วก็พบว่าติดโควิด2คนต้องถามจริงๆนะว่าวิธีการคัดกรองหรือปริมาณการคัดกรองเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า มีการคัดกรองกันอย่างถี่ถ้วนหรือเปล่าหรือเอาแค่ เช็คหน้าผากตรวจอุณหภูมิ ไม่สูงเอาไป เพราะว่าขี้เกียจตรวจหรือเปล่าจึงไม่พบนะคะ พอมาถึง18 ธันวาคม นะพบเลยว่าคนสมุทรสาครเนี่ย นะมีการตรวจพบโควิดก็คือตั้งแต่17 ธันวานะคะเขาป่วย16ไปหาหมอแล้วหมอก็ประกาศมาในวันที่17 ธันวาว่าเขาป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่18 ธันวาเป็นไงคะคนสมุทรสาครแล้วก็แรงงานเมียนมาก็ต้องวิ่งล่อมาตรวจโควิดแล้วเราก็ต้องให้บริการเขานะคะเพราะเราก็กลัวคนอื่นเนี่ยตรงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะงบประมาณเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันชี้เห็นอะไรหลายๆอย่างถึงความบกพร่อง สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหามากนะคะก็คือในเรื่องของรัฐบาลที่ปล่อยแล้วก็ละเลยให้คนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากเกินความจำเป็นมากเกินไปโดยมักจะให้เหตุผลว่าเพราะคนไทยไม่ชอบทำงานบ้าบอกเขาแตกอะไรเหล่านี้นะคะซึ่งตอนนี้พอโควิดเกิดขึ้นเป็นไงฮะคนไทยก็ตกงานจากที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าจากข้อมูลของแรงงานเนี่ยนะคะ เราก็พบว่ากรมแรงงานเนี่ยได้ให้คนเนี่ยนะคะอย่างน้อย3ประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทยประกอบด้วยเมียนมากัมพูชาแล้วก็คนลาวเนี่ยรวมทั้งสิ้นในเดือนมิถุนายน 2563 เนี่ยเป็นจำนวนถึง 2,232,955 คนนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการเลื่อนการผ่อนปรนนะคะในเรื่องของคนต่างด้าวในการเข้ามาทำงานเหล่านี้อยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อให้ยังอยู่ในไทยแล้วก็ทำงานได้ต่อไป ดังนั้นจากปัญหาแรงงานแล้วก็ปัญหาโควิดที่เกิดขึ้นนี้ซึ่งมาจากแรงงานต่างชาติแรงงานต่างด้าวนี่เองทำให้น่าจะสรุปได้ว่าเมืองไทยนั้นหรือประเทศไทยนั้นกำลังถูกคุกคามโดยข้าศึกรอบด้านนะคะ นั่นก็คือเป็นข้าศึกที่เข้ามาทำร้ายเรา โดยเพราะว่าเรานะปล่อยปละละเลยยอมให้เข้ามานะคะเข้ามาช่วงชิงกินในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าทำให้คนไทยไม่มีงานทำนะคะ แล้วก็คนพวกนี้ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างนั้น จนกระทั่งมาติดเชื้อโควิดจำนวนมากอย่างนี้ ยิ่งทำให้เกิดความชิบหายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะโทษใครไม่ได้นอกจากโทษรัฐบาล ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าของคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ